ครับ สวัสดีครับ ผม Nat Ford นะครับ เช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ โชว์รูมออโต้แกลเลอรี่นะครับ วันนี้มีรถคันหนึ่งนะครับ อ่าสองคันครับสองคันนะครับกำลังจะส่งมอบลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อ่า รุ่นนี้เป็น XLT นะครับหก speed นะครับ เกียร์ออโต้หก speed นะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า อันนี้ลูกค้ากำลัง อ่า test รถอยู่นะครับกำลังตรวจสอบรถอยู่นะครับ กับที่ปรึกษาการขายเรานะครับ อืม เป็นสีขาวครับ ตัวนี้ก็แต่งเพิ่มนะครับ ใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีเอ่อติดครอบไฟให้นะครับ ติดครอบไฟเพิ่มเติมให้ ติดตั้งสกู๊ปทรงสูงให้นะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ครับ ติดตั้งตัวครอบมือถือ ครอบมือจับไปด้วยนะครับ ตัวครอบมือจับนะครับ ตัวครอบมือจับไว้ ปกติแล้วจะเป็นชุดโครเมียมนะครับ รุ่นนี้ แต่ว่า อ่า ติดตั้งเป็นชุดแก้มนะครับ ปิด อ่า ปิดตัวตัวเดิมไว้นะครับ นะครับ ทั้งในส่วนของแก้มนะครับ ในส่วนของกระจกก็เช่นกันนะครับ อืม ติดคิ้วกันสาดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ พร้อมกับชุดแหลกด้านบนหลังคานะครับ อ่า ฝาถังน้ำมันเช่นกันครับ ติดตั้งฝาครอบนะครับ เพื่อมีในกรณีที่ อ่า เวลาเราไปเติมน้ำมันน้ำมันนะครับ อาจจะแบบว่าทำให้ชุดตัวชุดชุดฝาครอบเราเสียหายได้นะครับ อันนี้ป้องกันนะครับ ป้องกันรอยนะครับ อืม ภายในนะครับ อ่า เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ อันนี้ลูกค้ากำลังตรวจสอบรถอยู่นะครับกำลังชมรถอยู่นะครับ อ่า ทางเจ้าหน้าที่เราก็ที่ฝ่ายการขายเราก็กำลัง อ่า test ฟังก์ชันนะครับ อธิบายฟังก์ชันในการใช้งานรถให้ลูกค้าอยู่นะครับ อืม ครับ ล้อนะครับ ล้อเป็น เอ่อ ขอบสิบหกนะครับ ขอบสิบหกเป็นแม็กนะครับ ขอบสิบหกนะครับ อืม ตั้งลายสติกเกอร์นะครับสาดอ่า ลักษณะแบบสาดโคลนนะครับ อ่า ตัวอักษรเป็น Ranger นะครับ อืม ในส่วนของด้านหลังรถนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังรถกันนะครับ ด้านหลังรถก็จะติดตั้งครอบไฟท้ายมานะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ รอยขีดข่วนนะครับ เวลาที่ มีอะไรมากระทบนะครับ ก็ป้องกันการแตกเสียหายของตัวไฟนะครับ นะครับอ่าเช่นเคยตัวนี้รุ่น XLT นะครับหก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งตัวดาบท้ายมาให้เพื่อความเท่โดดเด่นนะครับ อ่าในชุดมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาเรียบร้อยนะครับ สี่จุดนะครับ อืม อ่า ในส่วนของกระบะนะครับ กระบะไลเนอร์ของแท้จาก Ford ครับ ของศูนย์นะครับ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ <coughs> ภายในสวยหรูหรานะครับ อ่า แต่งสีทูโทน ดำนะครับ ตัดขาวนะครับ ในส่วนของงานประกอบภายในนะครับ จะเป็นวัสดุของโครเมียมนะครับ นะครับ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ครับ ของ Ford ใช้วัสดุที่มีมาตรฐานนะครับ อันนี้กำลังอธิบายฟังก์ชันการทำงานของให้ให้ทางลูกค้าทราบอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะดูให้ดูรอบคันนะครับ ภาพโดยรวมรอบคันนะครับ เป็นสีขาวครับ สีขาวตัดดำ สวยงามนะครับ สีนี้แต่งแต่งยังไงก็หล่อนะครับ สีขาวดำนะครับ เป็นสีมาตรฐานพื้นฐานนะครับ แต่งแล้วก็หล่อนะครับ ภายในดูดี วัสดุโอเคนะครับ <coughs> ครับ ตัวนี้ครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จริงๆ ถ้าลูกค้า ต้องการจะออกรถคันนี้นะครับ มีงบประมาณ อ่า ตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตัวนี้แต่งพร้อมนี้ครับ ประมาณใช้ใช้งบออกรถดาวประมาณนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้ชุดหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า ยังไงก็ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เรื่องของโปรโมชั่นหรือแคมเปญดีๆนะครับ ติดต่อที่ผมได้นะครับ ผม Nat Ford นะครับ อ่า ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่นะครับ สาขาปทุมธานีนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า นะครับ หรือจะติดต่อทางช่องไลน์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเพจทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม อ่า ยังไงก็สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวคร่าวๆครับ วันนี้ ลูกค้ามารับรถพอดีเลย นะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้อครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ รอพร้อมส่งมอบพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือ Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวนี้ อ่ ราคานะครับอยู่ที่เป็นตัว bi-turbo นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าสังเกตดูโดยรวมนะครับ กับคัน XLT นะครับ ที่เป็น อ่า ตัวรุ่น รุ่น รุ่นรองลงมานะครับ จาก Wildtrak เนี่ย มันถ้าดูจากโดยรวมแล้วเนี่ย จะค่อนข้างไม่ค่อยแตกต่างนะครับ นะครับ โดย Wildtrak เนี่ยจะขึ้นราคาหลักล้านกว่านะครับ ในขณะที่ตัว XLT เนี่ยจะอยู่แค่หลักแสน แปดแสนไปๆไม่เกิน เก้าแสนนะครับ เราก็ได้ รถฟังก์ชันที่คล้ายๆกันนะครับ ในราคาที่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าลูกค้า มีงบประมาณ ไม่มากนะครับ จริงๆแล้วเราใช้เราออกรุ่นตัว XLT เนี่ยเราก็หล่อได้เช่นกันนะครับ ในในสมรรถนะของรถเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ด้อยกว่ากันไปมากจากรุ่นของ Wildtrak นะครับ ครับ อ่า สังเกตดูจะเหมือนกันครับ ไม่แตกต่างกันแทบแยกไม่ออกนะครับ อ่า แต่ถ้าดูในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ก็ อ่า ยังไงก็ต้องยอมรับว่า Wildtrak อ่า ค่อนข้างจะสมรรถนะในการดีกว่า ออปชันดีกว่านะครับ แต่พูดถึงภาพโดยรวมเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ อืม ถ้าลูกค้ามีงบ ไม่มากพอนะครับ อาจจะมีงบจำกัดนะครับ ก็สามารถออกในรุ่นที่เป็นตัวรองลงมาได้นะครับ อ่า รุ่นนี้ก็ขายดีในตลาดนะครับ แต่งออกมาได้ดูดูหล่อนะครับ ส่วน Wildtrak นี่ช่วงนี้ก็ขายดีเช่นกันนะครับ เพราะเพราะว่าสมรรถนะเขาก็ดีเยี่ยมนะครับ อ่า Wildtrak ตัวนี้ ได้เป็นไฟไบไบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับนะครับ สังเกตดูที่ดูดูที่ตัวไฟนะครับ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ทรงเหลี่ยมแล้วนะครับ ทรงเหลี่ยมแล้ว นะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าถ้าจอดเปรียบเทียบกันเนี่ย ดูแล้วแทบไม่แตกต่างเลยนะครับ แทบไม่แตกต่างเลยจริง ๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันของตัว Wildtrak Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ก่อนนะครับ อ่า คิ้วล้อ หก นิ้วเช่นเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ เป็นยาง Hankook นะครับ อ่า ยาง All Terrain นะครับ ยาง Hankook นะครับ ซีรีส์ สองหกห้า นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นยางขอบ สิบหก นะครับ อ่า เป็นยาง เป็นยางขอบ สิบหก นะครับ สามารถลุยได้ถนน ทุกสภาพพื้นผิวนะครับ เช่นเคยนะครับ แต่ว่าตัว Wildtrak เนี่ย อ่า ตัว Wildtrak เนี่ย วัสดุในการประกอบนะครับ เขาจะใช้เป็น อ่า เป็น เป็นไฟเบอร์นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสีกราไฟต์นะครับ จะไม่ใช่เป็นพลาสติกหรือเป็นโครเมียมนะครับ วัสดุเขาจะดีกว่านะครับ อ่า ส่วนในส่วนของมือจับเนี่ย เช่นกันครับ เป็นวัสดุกราไฟต์ นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาที่เรา จะเปิดประตูนะครับ เราแค่ถือกุญแจรีโมทไว้นะครับ แล้วเราก็เสียบไว้ปุ๊บ เราสามารถที่จะดึงประตูออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ อ่า แค่สัมผัสที่ประตูนะครับ อ่า ส่วนตัวแต่ตัวนี้นะครับ แต่งชุด roll bar ของ Hamer มาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความดุดันนะครับ อ่า ในส่วนของด้านท้ายก็ติดตั้ง ชุดกันชนนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ พร้อมกับพุกนะครับ พุกตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะ ว่าต้องการสีไหนนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak นะครับ ติดตั้งครอบท้ายดาบมา <coughs> มีกล้องมองหลังติดตั้งมาในชุดนะครับ เป็นในรุ่นเลยนะครับ ในรุ่นเลย นะครับ ติดตั้งครอบไฟครอบไฟท้ายให้ป้องกันรอยนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ ฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งให้นะครับ ครอบมือจับ ป้องกันรอยนะครับ เวลาที่ลูกค้าถือกุญแจเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ สอดไปเปิดประตูนะครับ จะไม่ทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับ อืม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว bi-turbo นะครับ bi-turbo นะครับ อืม ก็โดยสรุปนะครับ พูดถึงไม่ได้แตกต่างกันมากในของเรื่องของรูปทรงนะครับ ในเรื่องของรูปทรง ถ้าลูกค้ามีงบจำกัดนะครับ ก็สามารถออกรุ่นรองได้นะครับ เช่น XLT นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขายดีในตลาดมากๆเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีงบเพียงพอนะครับ จริงๆ Wildtrak ตัวนี้เนี่ยใช้งบประมาณนะครับ ในการออกรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็สามารถ อาออกคันนี้ได้แล้วนะครับ Wildtrak คันนี้นะครับ ได้แล้ว นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นดีๆก็ มีให้เลือกนะครับ เยอะมากมายนะครับ ก็ยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ Nat Ford นะครับ เช่นเคยครับ <coughs> ยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ